สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทูลกระหม่อมทรงโพสต์ห่วงใยคนไทย ขอให้ไทยได้วัคซีน ชี้เราจะตายกันหมดแล้ว คนตกงานกันหมด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม NichaX ถึงเรื่องวัคซีนโควิด-19 โดยระบุว่า สวัสดีวันอังคาร ได้ทำงานนิดหน่อยเมื่อวาน วันนี้จะไปสวดมนต์ไหว้พระ ขอให้ไทยได้วัคซีนเร็วๆ เพราะเราจะตายกันหมดแล้ว เพราะควบคุมโควิดกันอยู่อย่างนี้ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ อย่ามัวแต่ดีใจคำชม คนตกงานกันหมด วัคซีนตอนนี้มีหลายยี่ห้อที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในหลายๆประเทศนะคะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ส่งโพสต์ข้อความระบุว่า สวัสดีวันเสาร์ วันไม่ได้ปั่นจักรยาน เพราะอากาศไม่ดีเลย PM 2.5 ยังอยู่ในระดับอันตราย ก็ได้แต่นั่งชิลอยู่ในบ้านต้านโควิดด้วย เซ็งเป็ดที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนกันสักที นึกว่าจะได้ฉีดเดือนนี้เดือนหน้า เพราะรอไปเดือนมิถุนายน คงสายไปซะแล้ว ประเทศก็เปิดไม่ได้ เราจะไปไหนไปทำงานก็ไม่ได้ แย่กันพอดี ประเทศอื่นเขาได้ฉีดกันแล้ว อย่างไรก็ตามจะอัปเดตสถานการณ์วัคซีนเท่าที่ได้ยินมาละกัน วารสารแลนเซนที่เป็นวารสารทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือที่สุดฉบับหนึ่ง ได้รายงานว่าวัคซีนของรัสเซียที่ชื่อสปุตนิก 5 ใช้ได้ผลถึง 91% และสารต้านไวรัสกลายพันธุ์โควิดได้ด้วย #เพราะเราเป็นกำลังใจให้กัน นอกจากนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญายังส่งมาตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเซ็งจริงๆ ถ้ามีวัคซีนจะได้เดินไปข้างหน้าสักที เราล้าหลังไปหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ